สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่หวัดดี
<laughs> มาอยู่ที่บ้านพี่ทับทิมวันนี้มานอนบ้านพี่ทับทิม
นี่เลยเหรอ
โหฟุ้งมาก เจ้าของบ้าน สภาพยังไม่อาบน้ำทั้งคู่เลย นี่กระจก บานเบลอเธอเลยเราหันหน้าไปทางกระจกก็ได้พี่ทับทิม ฮัลโหล พี่ทับทิมบอกว่าวันนี้พี่ทับทิมไม่สบายนะโชว์ไม่อยากออกกล้อง เดี๋ยวดึกๆพี่ทับทิมจะเล่นกีตาร์ เขาเล่นกีตาร์เก่งมากเลยรู้ป่ะ ไปสำรวจบ้านพี่ทับทิมกันดีกว่าทับทิม สำรวจบ้านกัน โอ๊ยเจ็บ เรามาสำรวจบ้านพี่ทับทิมนะคะ นี่คือห้อง ฮึบ ห้อง อันกว้างใหญ่ แล้วก็มาถึงห้องห้องเป็นห้องไอ้นี่ค่ะ ห้องหนัง มีที่ฟิตเนสพี่ทับทิมสาธิต
โอ้โห
สาธิตเร็วๆ
นี่ เออ
อ๋อ
เอาทำไม
อ๋อ อ๋อ
นี่
พระเจ้าช้อน
ไอ้คนของ
มันยอดมาก อ๋อมีไม่มีอะไรมีเปียโน
เป็นโน
มีสองอันเลยไม่รู้จะซื้อมาทำไมเปลืองตังค์ แล้วก็ <laughs> มีเปิดไฟเปิดไฟ อ๋อห้อง ดูหนัง ซึ่งคืนนี้เราจะไม่นอนกันนะคะ เราจะตาแฉะ นี่ดู เป็นแบบ <laughs> ที่นั่งเหมือนแบบโรงหนัง วี ไอ พี อ่ะ นี่
ของบ้านตาย
เจ้าของบ้านตายอยู่ นะคะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแหละ ห้องก็ ห้อง ดูเต็มไปหมด หนัง คือเลือกกันดูไม่หวาดไม่ไหว ไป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 หมดแล้ว เดี๋ยวผีหลอกไปไป
ไป
<laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แล้วก็ดูดูมี มีกีตาร์ เพียบทีมเล่นกีตาร์เก่งมาก แต่คืนนี้ให้เพียบทีมเล่นกีตาร์เรา มีกระจก ฮึบ
ที่เก็บของ
ที่เก็บของนึกว่าตู้เสื้อผ้า
มีเสื้อหนาวอ่ะ
<laughs> มีเสื้อกันหนาว นี่ค่ะ บรรดาโค้ททั้งหลาย มีอะไรแล้ว มาอีกห้องหนึ่ง
ห้องดูซีรีส์
ห้องอันนี้ห้องดูซีรีส์ค่ะ เมื่อกี้ห้องดูหนัง เมืองนอกนี่ห้องดูซีรีส์ ฮึบ อืม แล้วก็มี คอม มี เปียโนอีกหนึ่งตัวที่เราบอก ไม่รู้จะซื้อมาเยอะทำไมเปลืองบัตร
นี่ไหนเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็เตียงนอน เตียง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 นอน แล้วเราก็ล้ม แล้วก็คือเราไม่คิดจะไปไหนแล้ว แล้วดูเสื้อเรา คืนนี้เราจะใส่ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ้ย ไปแล้วนะ บ๊ายบายหน่อยเจ้าของบ้าน
ใช่
บ๊ายบาย